ถูกทุกงวดครับ
โอ้
โอ้ สุดยอดเลย
ทุกงวดแต่ว่าถือว่าหลายดอก
เออ
เพราะว่าถือว่าหลายถือที่ละ 200,000 300,000
ขนาดไม่หลายนะเนี่ย ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เรามีแนวทางครับวันนี้มีแนวทางของเสี่ยใหญ่นะครับผมขออนุญาตเรียกชื่อเสี่ยใหญ่เนาะถ้าว่าท่านไม่ประสงค์จะออกนามนะครับหรือว่าเสี่ยไม่ออกนามก็ได้เอาเสี่ยใหญ่ดีกว่านะครับ คือ ถูกมาเนี่ย3 งวดซ้อนนะครับผมสำหรับแนวทางเสี่ยใหญ่นะครับเนาะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำก็ ขอกราบขอบพระคุณเสี่ยใหญ่ด้วยนะครับผมก็คือว่ามีหลายอาจารย์นะครับมีหลายอาจารย์ที่อยากจะมาแบ่งปันบางทีก็คนเก่าบ้างบางทีก็คนใหม่บ้างนะครับ FC ครับบางท่านก็อาจจะงงว่าโอ้ยทำไมหาใหม่ไปเรื่อยก็คือว่าใครอยากจะบอกแนวทางก็สามารถทักมาหาแอดมินได้นะครับผมก็จะ แบ่งปันแนวทางฝาก FC นะครับคือเสี่ยบอกว่าถูกมา3งวดนะครับเราก็บอกตามที่เสี่ยพูดไปนะครับ FC ครับเราก็ เขาบอกมาไงเราก็บอกไปอย่างนั้นเนาะก็คือให้ FC ดูก่อนนะครับดูก่อนก่อนที่จะตัดสินใจนะครับ หรือว่าใช้วิจารณญาณดูก่อนนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงหรือว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับให้พ่อแม่พี่น้องหรือพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโอเคครับเพื่อไม่การไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามกับแนวทางเสี่ยใหญ่กันครับผม
เนาะเสียคือว่าเลขเขาค่าเขาแน่มาหลายงวดแท้
อ๋อเข่าอยู่ครับสวัสดีครับเสี่ยโอปอ
จ้าเป็นจังได
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เข้าทุกงวดครับช่วงนี้
เออโตไปเอาเลขมาแต่ใส
ปาด
เรียกฝันเอาครับเรียกฝันเอางวดเมื่อกี้ก็ฝันว่า โทรศัพท์ เสีย
อืม
โทรศัพท์อันมันเสียแล้วบัดที่นี่หาอย่างไรก็บ่เห็น
โอ้จริง
พอดีเบอร์ลงท้ายมันหมายเลขมัน194
มองหันน่ะหมายเลขโทรศัพท์194
ครับ194
ก็เข้าตรงตรงตัว94
ตรงๆอยู่ที่นี่ ผมก็เลยซื้อเลข3ตัวแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อ2ตัว
โอ้โห
โอ้แบบกะรวยเลยเนาะเสี่ยเนาะ
กะรวยเลย
แล้วว่าจะรวยเลย
คันถือสามได้จักบาท
ถ้าติดตามก็จะได้อยู่ประมาณ5-6 แสนอยู่
โอ้คันถือเที่ยนี่คือบ่ต่ำกว่า5-6 แสน
ครับแต่ตีตาม5-6 แสนนี่แหละ
ปาดเซียนเลขตัวนี้เนาะ
ก้อนเนี่ยก็ รถเสียอยู่จังหวัด ศรีสะเกษอำเภอไอ้ยางชุมน้อย
จ้า
รถยางบวมทะเบียนรถกับ8677ก็เต็มเลย
อืมอืม
วันนั้น ไม่ได้ซื้อเลขซ้ำเพราะว่า เรียกเลยวิ่งของก็เลยนอนบ่หูเมื่อ
อืมทะเบียนรถหยังก่อนค่ะ
8677
8677
เสี่ย
ครับ
ถูกมากี่งวดแล้วครับเสี่ย
ถูกสุงวดครับ
โอ้
โอ้สุดยอดเลย
สุงวดแต่ว่าถือว่าหลายดอก
เออ
อืม
เพราะว่าถือว่าหลายถือที่ละ200,000 300,000
ปา
ขนาดไม่หลายนะเนี่ย
ด สุดยอดเซียน
เพราะว่า ทุนมันว่าหลายนะทุนว่าหลาย
โอ้ซุ่มมาหลายคันหลายนี่เป็นล้านไปแน่เนาะ
หลายก็เป็นล้านนะซื้อเรื่อยๆมันบัดเตือกมันบัดเขาเลขนะ
โอ้
เอา <laughs> งวดนี้ฝันไปเนาะ
โห
วันนี้ยังไม่ทันได้ฝันเลยเบิกทรัพย์เดี๋ยวพอเดี๋ยวถ้าฝันยังไงเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงเด้อ
บัดนี้เลขเป็นจังไดเลขร่างทรงที่เคยไปเอาแม่นแม่นน่ะเพิ่นให้อีกบ่
โอ้ปัญหาอยู่ครับปัญหาอยู่ต้องรอวันที่15เด้อวันที่15
โอ้เพิ่นสิปล่อยใกล้มือออกเลยบ่ค่ะ
ผมจะปล่อยใกล้มือออกเลยงวดก่อนก็ได้มา401
โอ
อืม้
ตรงเลย3ตัวตรงเลยอยู่ในขันน้ำมนต์นะ
โอ้
งวดที่มันออกอะเนาะ
041
มันออก041เนาะ
ออกมามันออกบางทีนึงมัน มูก็ขายลอตเตอรี่บ่หมด
เออ
ก็ซื้อซอยแล้วสั่นมี041อยู่ 2 บาท
เออ
แต่ว่าหางบ่มัก
เออ
แต่ว่ามีคนได้เยอะแหละคนจังหวัดอื่นไม่ถึงไปเขาได้12 ล้านครับ
อื มได้12 ล้านลอตเตอรี่น่ะเจ้าคือบ่เอา
อุ้ยเสียดายเนาะ
เออ
แต่ดวงบ่ถึงนะครับดวงยังบ่ฮอด
โอ
โอ้เขาได้12 ล้านเลยเหรอค้รับเสี่ย
ครับออกเต็มเลยเด้
สิได้ อาศัยฟังเลขน้ำเสียนี่แล้วเสียไปหูจักมองเด็ดมองดีเพิ่นเอิ้น
ปาด
ครับ
ปูหยังก่อปูที่เขาส่งหัน สายาเพิ่นน่ะ
ปู ปูอย่างเนาะ ปูอย่างนั้นเดี๋ยวนะ
สิเป็นปูอันมาเขาเทียมเพิ่นบ่เพิ่นจะส่งเอาเลยบ่ค่ะ
บ่ครับเพิ่นสวดเอาต้อง
บ่สวดเอ้า
สวด เพิ่นสวดครับ
เพิ่นมีวิชาขอเลขตัวซั่นนี่
สวดจะ2 ทุ่มจนพอตี 2ตี 3หมดแล้วครับ
โอ้บัดเสียไปนั่งเฝ้าเอาน้ำเพิ่นบ่หั่นนี่
บ่ครับผมรอจะไอ้เพิ่นโทรมา
โอ้ยามถือก็จังค่อยอันทำบุญร่วมเพิ่นจังซี่เนาะ
ครับครับเดี๋ยวคอย มีปัจจัยปัจจัยกับซื้อน้ำซื้อไม้กวาดซื้อไฟซื้อหยังไปซอยเพิ่นเอาเสียค่าน้ำค่าไฟซอยเพิ่นเอาครับ
โอ้ คัน FC มีโชคมีลาภก็ให้ผ่านเสีย นิรนามเฮาเลยเนาะเสี่ยเฮาโลดเนาะเสี่ยใหญ่เฮาโลด
ครับ
อัน
ลองมึงนี่วันนี้
ขอเบอร์โทรไว้แน่ค่ะ เบอร์โทรให้ FC โทรหาแน่
ขอขอโทษ080ครับ
ค่ะ
725
ค่ะ
2924
ค่ะ โทรได้สะดวกโทรได้รับสายได้เวลาใดเนาะค่ะคันแม่นโทรก็โทรคักเลยเด้อ
รับสายได้ย่ำนอนบ่หลับนะครับ
<laughs> ยามนอนบ่หลับ
รับได้
<laughs>
ผมรับแค่นอนครับรับสายบ่ได้ครับเพราะว่าบ่รู้เมื่อ
อืม จ้า อุ้ยเสียดาย12 ล้านเนาะ
เสียดายครับบ่แม่นเว้าเล่นบ่แม่นอิหยังในเหตุการณ์จริงเลยครับบ่แม่นมาเสียแทรก้เด้
โอ
เจกับตัวเองเลยล่ะ
เนาะ ดวงเฮาบ่ทันได้เฮาถาเอางวดใหม่
ครับ แม่นครับ วันที่สองมากนะ มาเจออี67อีก
นั่นซื้อบ่หั่นนี่
โอ้ย ใหญ่ก็โทรมาบอกน้องชายก็โทรมาบอกรถก็มีปัญหาอีกทะเบียน8677อีกโอ้
โอ้ย6776มันสิเกี่ยวกับแนวนั้นเลยเนาะอันใดสิถูกเนาะ
ย มันเป็นหยังบ่ครับดวงยังบ่ฮอดเพิ่นบ่หรือว่าเบิกเงินมาหมดแล้วคือจังไดก็บ่รู้
เอาบอกบุญไปนำก็สิได้บุญตัวเนาะบอก FC ไปนำเพิ่นถือก็สิได้บุญตัว
ครับอาศัยบอก FC แหละก็ค่าเพิ่นดวงเพิ่นได้ถ้าดวงเขาบ่ได้แต่ก็บ่รู้คือกัน
จ้า มีโชคมีลาภจังค่อยอันทำบุญนำแม่หมอเพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นไปนั่งสวดเอาผู้เดียวเบิดคืนได้บ่ค่ะ
ระวังกัน งวดเมื่อกี้ก็ฝันว่าไอ้แม่มาหา แม่
อืม
แม่มันเกิดเจ้าเดี๋ยวที่เราเสียไปแล้วนะ
ค่ะ
แต่ที่นี่โทรศัพท์เรานะ ก็เลยว่ายืมโทรศัพท์ให้ยายโทรศัพท์หาเจ้าของโทรศัพท์เจ้าของมันบ่เห็น
ค่ะ
ยังจังได ก็โทรบ่ได้โทรศัพท์ยายก็ได้ในความฝัน
อืม
เฮ็ดจังไดก็กดบ่ได้เฮ็ดจังไดก็เคลียร์บ่ไป เอาไปเอามาก็ตื่นขึ้นกันว่าโอ๊ยโทรศัพท์เสีย
อืม
โทรศัพท์เสียเลข
อืม
ลงท้ายมัน194ก็เลยบ่ได้
โอ้คือบ่ซื้อ94
มันว่าผู้ใดก็ว่าจะเป็นเจ้าบังรวยเนาะท่านเจ้าว่า
เออ
โอ้ก็จักละ ผมคิดว่ามันสิออก94เนาะคิดว่ามันสิออกเลย
คันแม่นโทรออกทางช่องบ่หันคือสิดังคักเนาะเสี่ยเนาะ
ครับดังสู้ดังถ้ามันออกทางช่องนี่ดัง ดังทุกงวดแล้วครับว่าเลขมันเข้าทุกงวดไหม
โอ
ช่วงหลัง
้ ถูก
ไล่มาจะปีหนึ่งไล่มาจะสุดเลยครับจนมาฮอด นี่แหละจนมาฮอด194
ค่ะ
491
ค่ะคันแม่นถือนี่คือ
ครับ
บ่ต่ำก็2-3 แสน
ผม2-3 แสนดาวอ่ะครับเดี๋ยวเงินล้านดวงบ่ฮอดนะ
บ่ฮอดล้านแต่ว่าก็โอ้ย2-3 แสนนี่ก็เอาล่ะ ได้ค่ากะเด้
ครับผม 2-3 แสนก็พอ มีแห้งอยู่ดอก
ค่ะพอได้ต่อทุน
ว่าได้ต่อทุนอยู่ แต่ว่าก็รอฟังวันนี้ก่อนเดี๋ยววันนี้ผมจะปล่อยวันที่15แหละให้ได้มาก
ค่ะค่ะเดี๋ยวรอไว้เนาะค่ะเนาะ FC พิมพ์ว่ารอไว้นะคะ
ครับครับรอ
ถ้าแม่นฝันก่อนกะ ก่อนวันที่15จะคลิปในเด้อ FC สิหยิบลอตเตอรี่บ่ทันเนาะเสี่ย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันที่15นี่สิไปเอามาแต่สิปล่อยเป้าปล่อยจะเต่าไปแล้ว
อืม
เงินเราเสียมาซุ่มทีซุ่มหาเนาะครับน่าจะบ่ถึงมากก็เสียดายเงินคือว่าหั่นน่ะ
แมนแมนเสี่ยใหญ่สั่งลุยเนาะค่ะ
ครับ
โอเคจ้าเอาขอบคุณเสี่ยหลายๆเดี๋ยวสิตามเด้อเสี่ยเด้อ
ครับผมครับผมครับผม
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะอุ้ยพี่น้องงวดที่แล้ว ขันเพิ่นบ่ค่ายากเพิ่นจะให้คลิปทางส่องอยู่ว่าสั่น ถือเที่ย200,000 300,000พุ่นนะ เสีย ได้94เนาะ เอางวดนี้อย่าพลาดเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กดรอไว้ถ่าเนาะค่ะ เบิกทรัพย์กับโอปอกับสีตามเสี่ยเพิ่นเสี่ยใหญ่เพิ่นไห้เนาะ เพราะเสี่ยใหญ่เล่าไปได้มองเด็ดมองดีกับเล่าฝันดี เพิ่นจะทำการเสี่ยงเลขแต่จังคอยปล่อยให้อันนี้ก็เป็นแนวทางเข้ามาเข้าจังตามเนาะตัวเลขไม่ได้การันตีว่าจะถูกไม่ถูก เป็นการวิเคราะห์แนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ ชอบจังตามบ่มักกะผ่านเด้อค่ะ อันนี้ก็ เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิฟังเพิ่นอีกอยู่ดอกห้าตรงกันกับเบิกทรัพย์สิได้ ไปเหมาลอตเตอรี่ไว้หลายๆเนาะสำหรับเบิกทรัพย์ดิ เดี๋ยวถ้าฟังเลขเสี่ยเพิ่นใส่กันเนาะค่ะเนาะ